สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังยุ่งๆอยู่ นะครับเกี่ยวกับการ ปรับปรุงคอกหมูนะครับแต่ก็วันนี้ก็มีอัปเดตในการ จับหมูประจำอาทิตย์นะครับก็ได้น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม กิโลกรัมต่อตัวนะครับ เป็นหมู ยี่สิบเอ็ด หางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็อยากจะมาพูดมาคุย เกี่ยวกับสถานการณ์อัปเดตนะครับในการ เฝ้ามอง ราคาหมูนะครับว่าจะกระเตื้องหรือไม่กระเตื้อง ก็ขอแสดงความยินดีนะครับแม้ว่าจะเป็นแค่เพียงข่าวนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ ผู้เลี้ยงรายย่อย สำนักข่าวหลายๆสำนักข่าวก็ มีแนวโน้มทิศทางเป็นในทางเดียวกันนะครับว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่าหมูจะยืนตัว ในด้านราคานะครับราคายืนแต่ก็ยืนแบบแข็งๆนะครับ ก็เริ่มกระเตื้องขึ้นแล้วเป็นบางพื้นที่ ผู้ซื้อก็เพิ่มให้คนละบาทสองบาทนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงราคาประกาศนะครับราคาประกาศก็ยังสูงอยู่ แต่ถามว่าคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนอันนั้นก็ต้องไปพินิจพิจารณาดูเองนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงหมูโดยเฉพาะรายย่อยๆนะครับ การจะคุ้มหรือไม่คุ้มนั้นมันขึ้นอยู่กับ หลักหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เรา สามารถผลิตลูกหมูได้เองนะครับ ผลิตเองขุนเองแล้วก็ถ้าสามารถที่จะ รู้ส่วนผสมของอาหาร จัดการด้านอาหารได้เองเนี่ย ผมว่าก็หกสิบปลายปลายเจ็ดสิบนี่ก็พอจะ เอาตัวรอดไปได้บ้างนะครับ แต่ถ้าจะให้หวือหวาเหมือนช่วงที่แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยก็คงจะ ลำบากแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ หมู เลี้ยงได้ง่ายนะครับในฤดูนี้นะครับเพราะว่า สภาพอากาศก็ไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับการสุขาภิบาลการบริหารจัดการนั่นแหละครับ เป็นสำคัญ วันนี้ก็จับชุดนี้ไปนี่ครับคอกนี้นะฮะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดหางนะครับ ก็เป็นการจับหมูช่วง แต่ละอาทิตย์นะครับ รุ่นนี้ก็อนุบาลนะฮะยัง ยังอยู่ในขั้นอนุบาลอยู่นะครับ ก็ยี่สิบ สิบ ยี่สิบกิโล หมูรุ่นนี้ก็ยังให้กินบริโภคอาหารเบอร์หนึ่งนะครับ ยังไม่ขึ้นถึงเบอร์สอง แต่คอกข้างๆก็บริโภคเบอร์สองแล้วนะครับ คือการให้อาหารบริโภคเนี่ย ก็มีหลายเล้าหลายฟาร์มนะครับหลายข้อก็ให้ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละท่านก็ให้ แบรนด์แต่ละแบรนด์ขึ้นอยู่กับความพอใจแหละครับ แล้วก็มีหลายท่านนะครับที่สอบถามมา ว่าอาหารยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนที่มันดี เท่าที่ผมมีประสบการณ์นะครับประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ผมก็ใช้มาหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ ผมจะเลือกที่ มีราคาต่ำสุดนะครับมีราคาที่ต่ำ ผมจะไม่เน้นยี่ห้อแล้วจะไม่เน้นแบรนด์นะ เพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตมานะครับทุกๆแบรนด์นะครับมันก็มีดีของมันอยู่ในตัวนะฮะ ดีที่สุดก็คือสนนราคาที่ถูกนะครับ สิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้เราอยู่ได้นะฮะ ส่วนสภาวะราคา เท่าที่ผมสอบถามมานะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นนะครับโดยเฉพาะเนื้อหมูที่เป็นเนื้อนะฮะ อาจจะปาเข้าไปเกือบสองร้อยนะครับ ในช่วงปีใหม่นะครับ ถ้าเนื้อ หมูที่เป็นเนื้อขึ้นถึงสองร้อยแล้วเมื่อไหร่แล้วก็ มันต้องมีโอกาสนะครับสำหรับคนเลี้ยงหมู ช่วงนี้พ่อค้าก็สอบถาม เข้ามาหลายเจ้านะครับติดต่อเข้ามาหลายเจ้า ไม่มีหมูที่จะให้สำหรับของผมก็ มีเกือบทุกรุ่นนะครับ แต่ก็ไม่มีที่จะพอจำหน่าย มันก็ยังขาดขาดเขินๆอยู่นะครับ แต่ถามว่ามันไปรอดไหมสำหรับรายย่อย ผมก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมนะครับรายย่อยก็ไม่มีวันตายหรอกครับ ถ้ารู้จักพัฒนารู้จัก บริหารจัดการในด้านการตลาดในด้าน อาหาร แล้วถ้าบอกว่าหน้านี้เลี้ยงยากเนี่ยโอ้โห ก็ นำก็ต้องไปพินิจพิจารณาแหละครับว่าตัวเองเหมาะไหมที่จะเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับหน้านี้เป็นหน้าที่เลี้ยงง่ายที่สุดแล้วล่ะครับ ใครที่ทดลองเลี้ยงหน้านี้ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะฮะทดลองเลี้ยงหน้านี้เห็นมันเลี้ยงได้พอเข้าหน้าฝนนี่ก็จะลำบากนะครับก็ต้องศึกษา ก็ต้อง หาประสบการณ์นะครับ แล้วก็หมูรุ่นนี้นะครับก็พามาดูอีกรอบนะครับ เป็นการให้อาหาร ปรับสูตรอาหารเป็นอาหารชนิดผง ก็หลายวันมาก็อาการปกติครับไม่มี ผลข้างเคียงอะไรก็บริโภคได้ดี นี่แหละครับก็ต้องหมั่นดูนะฮะหมั่นศึกษาหมั่นมา สังเกตดูนะครับ นี่ก็ถือว่าสมบูรณ์นะสมบูรณ์ ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีผลกระทบใดๆบริโภคอาหารได้ สม่ำเสมอนะครับ เป็นปกติ คือถ้าเราเปลี่ยนอาหารบ่อยๆมันก็ดีอย่าง แล้วก็เสียอย่างนะครับถ้าเปลี่ยนบ่อยๆนี่ก็จะทำให้หมูไม่ค่อยเบื่ออาหารนะครับ แต่มันไม่ดีตรงที่ เราเปลี่ยนบ่อยๆอาจจะมีผลกระทบในด้าน อาจจะทำให้ท้องเสียบ้างนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพของหมูขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของหมูด้วยนะครับ บางครั้งการเลี้ยงหมู มีทุนอย่างเดียวไม่พอนะครับมีทุนอย่างเดียวไม่พอ มันต้องมีอีกหลายๆอย่างนะครับองค์ประกอบ ในการเลี้ยงที่จะให้เอาตัวรอดได้นะครับ สำหรับผมก็เป็นคอกบ้านๆบ้านๆจริงๆครับสำหรับรุ่นนี้เห็นไหมฮะเนี่ยมันเริ่มมีการแตกไซส์แล้วนะครับ ทีแรกก็พอๆกันทีนี้ก็กินไม่ทันกันก็แตกไซส์บางตัวก็ นี่ไม่ป่วยนะฮะ แต่มันจะแตกไซส์ ช่วงนี้แหละครับช่วงสองเดือนกว่าๆครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับ เอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับ